ไม่ได้เก่งอย่างซุปเปอร์แมน ไม่ได้อึดอย่างไอรอนแมน
สวัสดีชาวประเทศไทย
โยโย่ สวัสดีค่ะโล
เตาภาษาอังกฤษเขาเสนอคือว่าอังโล ทำไมรถบัสถึงเตี้ยกว่าหมู
เพราะรถ
เพราะว่า
รถบัสมันมี
รถบัสมันมีแค่สองชั้นหมูมีตั้งสามชั้น
ทำไมหมู ใหญ่กว่า ช้าง
นะครับผมเป็นนักข่าวคุณต้องพูดมาให้ได้ครับ ทำไมคุณถึงไปฆ่าเมียตัวเองตายครับ
ขี้เกียจขี้เกียจอยู่
ที่เกียจเลี้ยงเมียครับเพราะว่า คุณนิสัยไม่ดีเลยนะครับ
ไหนไปรีวิวจักรยานให้พ่อดูสิ ไหนไปดูจักรยานสิ
นี่ครับจักรยานของผมนะครับนี่ครับ เท่มากเลยครับ มีทั้งเดียวครับครับ เนี่ย มันสบายครับมันสบายนะครับและ
เยี่ยม
มันสบายมากเลยนะครับ ซื้อมาสองพันเจ็ดนะครับทางวัสดุแรกนะครับลาซาด้าต้องประกอบเองนะครับ
ไปดูดูรถมอเตอร์ไซค์ไหนไหนโชว์บิ๊กไบค์หน่อยสิ ไหนบิ๊กไบค์คิวอยู่ไหน
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ของเจ้าของคลิปผมกำลังถ่ายครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ของเจ้าของ
ใช่เลย
ไหนใส่ท่อมาดูท่อด้วยท่อของอะไร
ท่อไดโบครับ ของน้องเจ้าของคลิปครับเป็นน้องครับ
ใช่
นี่ครับหมวกกันน็อกครับคุณผู้ชม หมวกกันน็อกครับ เท่มากครับ
ใส่ดูดิ
ครับ เคยใส่คลิปเด้อเคยเอาหมวกกันน็อกมาถ่ายลองกล้องไว้นะครับ
เยี่ยม
เดี๋ยว แล้วโซโชว์โชว์ฆาตกรนะครับเต้นอยู่นะครับ
นี่ครับเด็กตัวเล็กครับเด็กตัวเล็ก
ากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่
คุณผู้ชมครับ ครับ บรรยากาศนอกบ้านครับ บรรยากาศนอกบ้าน วู้เฮียคุณผู้ชม บ้านมันโตมากครับคุณผู้ชม
ใช่เลยครับ
บ้านหลังโต
โตมาก
ฮะ มากครับ
เอาปิดคลิปก่อนลาลาคุณผู้ชมก่อน
ไปกดลาครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยบอกเขา
ผม กดไลค์กดแชร์ถึงหนึ่งแสนไลค์ด้วยผมจะแจกจักรยานนี้ไปทั่วโลกเลยนะครับสวัสดีครับ
แล้วผมขอเตะได้ไหม โย่โย่สวัสดีไปมาแล้ว